สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle GoAway ครับวันนี้พี่วิทย์อยู่กันที่ Home Fitness สาขาเมเจอร์นนท์นะครับทุกคนวันนี้พี่วิทย์พามาทำกิจกรรมออกกำลังกายกับพี่วิทย์กันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมีสุขภาพดีมีรูปร่างดี ก็สามารถมาเจอกันกับพี่วิทย์ได้ที่ Home Fitness สาขาเมเจอร์นนท์นะครับแล้วก็นี่ PR สาวสวยของเราแนะนำนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบัวนะคะ สามารถมาเจอบัวแล้วก็พี่วิทย์ได้ที่
นี่
Home Fitness ท่าน้ำนนท์เลยค่ะ
ใช่เลยเราจะมีเขาเรียกอะไรเทรนเนอร์หรือว่า personal trainer ที่มีความรู้ครับคอยแนะนำให้ความรู้การออกกำลังกายสำหรับ begin มือใหม่ก็สามารถออกกำลังกายที่นี่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ได้เลยครับสำหรับคนที่เขาเรียกอะไรอยากจะมาลองทดสอบเล่นก็สามารถมาเล่นฟรีที่นี่ได้ประมาณ 7 ครั้งนะครับสามารถที่จะมาลองทดลองเล่นสินค้าหรือว่าเครื่องออกกำลังกายของเราก่อนได้โอเคเดี๋ยวไปเจอพี่วิทย์ในกิจกรรมการออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนไหล่กันดูที่ว่าพี่วิทย์ใช้อุปกรณ์ตัวไหนแล้วเล่นยังไงก็ได้เดี๋ยวคอยติดตามครับไปครับผมครับ ผมครับ
ขอบคุณค่ะพี่วิทย์
พี่วิทย์มีข่าวดีสุดพิเศษมาบอกไอรอนเทคเตรียมความสะดวกสบายให้เพื่อนๆแล้วนะครับ สามารถมาที่โชว์รูมไอรอนเทคทุกสาขาทั่วประเทศ มีสินค้ามากมายกว่า100รายการ มีพนักงานคอยให้คำแนะนำและบริการอย่างใกล้ชิด แล้วพบกันนะครับ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศเหล่าสมาชิกนี่คนนี้พี่การครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม นี่มาออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพทุกคนปีนเขาเรียกอะไรเดินขึ้นทางชันหมดเลยนะทุกคน <laughs> วันนี้เรามีโปรจะไปกินทุเรียนกันแน่ๆเลย ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนไหล่กัน นี่อันนี้น้องสุดหล่อของ Home Fitness Major นนท์ <laughs> สวัสดีครับพี่ขออนุญาตนี่คืออุปกรณ์ตัวแรกที่วิทย์จะใช้นะครับ ทุกคนเป็นshoulder machine แผ่นโหลดนะครับ ก็คือโหลดแผ่นด้านหลังทุกคนนี่เห็นไหมตัวนี้ต้องบอกว่าเล่นดีมากครับทุกคนแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นแรกเลยที่วิทย์จะใช้นะครับ แล้วก็เป็นการเปิดวอร์มเลยคือตัวนี้เลยครับ เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่พี่วิทย์ชอบเอามาใช้เล่นไหล่ท่าเปิดทุกคน มันคืออุปกรณ์ shoulder machine single machine นะครับ ตัวนี้แผ่นโหลดทุกคนก็คือสามารถที่จะเพิ่มเพจเข้าไปจากภายนอกนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ติดตั้งภายใน ตัวนี้มุมดีเล่นดีครับพี่วิทย์ชอบมาครับทุกคนมาเล่นกล้ามเนื้อไหล่มัดรวมกับพี่วิทย์ก่อน จัดเซตระดับบ่อให้มันสูงต่ำประมาณไซส์ละแต่ละคนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยต่ำไปพี่วิทย์ขอปรับเพิ่มขึ้นนิดนึง หรือไม่ก็ปรับเบาะต่ำลง มาครับทุกคน เพื่อไหล่ที่กลมและสวยงามต้องขยันเล่นครับ เวลานั้นนะครับทุกคนคลิกนิดนึง จะไม่ดันศอกไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ยืดอกเพื่อที่จะ take bar ขึ้น พยายามที่จะดันศอกมาด้านหน้า เพื่อใช้กล้ามเนื้อไหล่ในการดันนะครับ ทุกคน ศีรษะติดเบาะเท้ายันให้สะโพกติดเบาะไว้ หายใจเข้าแล้วบีบท้องครับ basic ทั้งหมดเลยนะพี่จะแนะนำทุกคนที่เป็น begin นะครับ นี่ take ขึ้นไป มองสูงๆครับ มองที่เราดันเพจขึ้นไป ลากมาปุ๊บ20 ทีครับพี่วิทย์จะยกเซตละ20 ที2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 เป็นท่าเปิดก่อน แล้วพี่วิทย์จะเป็น superset นะครับ ตามด้วย upright row เดี๋ยวเราดูว่ายกไงต่อพี่จะเล่นเป็นอุปกรณ์ต่อเนื่องนะครับ ทุกคนจากที่เราเล่น press มาแล้ว อันนี้พี่วิทย์จะเล่นเป็น superset เลย ก็จะใช้ Easy ในการเอามาเล่นเป็นท่า upright row ครับทุกคนมาเพื่อทำให้กล้ามเนื้อมันล้าสุดๆเลย หวังว่า begin จะทำตามพี่วิทย์ได้นะเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ อย่าท้อในการออกกำลังกายพยายาม ทำไปเรื่อยๆครับแล้วมันก็ศึกษาหาความรู้ไปด้วย เพื่อที่จะป้องกันการบาดเจ็บเรื้อรัง พร้อมรับตามพี่วิทย์มาครับ upright row ครับ ยืดอกแอนอกไว้ บีบสะบักแล้วครับ แล้วก็ลากศอกขึ้นตรงๆฮึบ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2อันนี้พี่วิทย์จะทำ30 14 เอฟ 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอ้ นับเป็นหนึ่งเซต ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะเริ่มเพิ่มน้ำหนักที่ shoulder press ละ ไปครับ ทุกคนอันนี้เป็นเซตที่ 2 ของพี่วิทย์นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเพิ่มน้ำหนักกันละ เดี๋ยวเราเข้าสู่เซตจริงครับทุกคน จริงๆจะมีเพื่อนๆพี่วิทย์อีกหลายๆคนนะครับ มาเล่นหัวไหล่ด้วยกันแต่ตอนนี้แกไปที่พี่วิทย์ insert ให้ดูช่วงแรกก็คือ เดินเขาไอเดินลู่วิ่งชันอยู่ทุกคนก็ warm ก่อน ของพี่วิทย์ด้นก่อนเลยมา10 กิโล มา ใครเล่นเนี่ยช่างน้อยจัง มาทุกคนน้ำหนักเพิ่มอีก20แล้วครับ <coughs> ลูก20 ที อัพ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 ดึงมานุ่มๆครับพี่วิทย์จะใช้เทคนิคนี้คือก่อนจะครบเซตของเราเนี่ย2ทีท้ายพี่วิทย์จะ เบรกหายใจ2ทีแล้วก็ดึงบาร์นุ่มๆเลยเอาฟอร์มดีๆเลย ลากมา อ๊บแล้วปีกขึ้นไปนิ่งๆอ๊บ อ๊บ สวยงามครบ ไปต่อที่ upright ครับทุกคนต่อกัน ให้ครบครับอันนี้เซต2จะเป็น upright เดี๋ยวพี่วิทย์อาจจะถ่าย เป็นบางส่วนนะทุกคนแต่ว่าจะไล่ท่าไปหรือว่าอุปกรณ์ไปให้ทุกคนได้เห็นครบแต่ว่าไม่ได้ครบจำนวนเซตของพี่วิทย์นะเพราะว่าพี่วิทย์เล่นยาวเดี๋ยวจะเทปยาวเหยียดเกินไปมา upright ครับอีก30ครั้งทุกคน ยืดอกนะครับ30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอ้ความรู้สึกโคตรดีทุกคน มา ตามพี่วิทย์มากันครับเพื่อที่จะ ได้สุขภาพที่ดีแล้วก็รูปร่างดีแล้วก็ แข็งแรงด้วยทุกคน เอาไว้ใช้ยามอายุเยอะ สร้างเสียแต่ต้องเยาว์วัยนะทุกคนเพื่อที่จะเขาเรียกอะไร ขยันออมพออายุเยอะเราจะได้รวยสุขภาพพร้อมกันกับพี่วิทย์ไปครับต่อกัน มา อันนี้ไม่ต้องหนักมาก30ก่อนเลย อ๊บ ครับทุกคนอันนี้คือจะเป็น จริงๆพี่วิทย์เล่นมาเยอะแล้วนะสำหรับไหล่ต้องบอกว่านี่ อยากจะโชว์เห็นไหม อันนี้จะเป็นท่าที่2พี่วิทย์จะกลับมาเล่นเป็นไหล่หลังหลังจากพี่วิทย์เล่นไหล่รวมมาแล้วอันนี้โฟกัสเฉพาะไหล่หลังด้วยการที่พี่วิทย์จะนั่งโค้งตัวอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลาก wide grip นะครับเข้ามา wide grip เนี่ยอยู่ระดับสะดือแล้วก็ลากมาที่ใต้คางยกบาร์สูงหน่อยแทงศอกสูงศอกมันจะลากมาเกือบเสมอไหล่ทุกคนมันจะต่ำกว่าไหล่เล็กน้อยแล้วพยายามก้มเก็บคางไว้ตลอดเพื่อที่จะทำให้หลังบนกับไหล่ด้านหลังมัน action เล่นยังไงมาดูกันครับท่านี้ต้องบอกว่าโดนมากทุกคนลองเอามาเล่นกันดู มา ใช้น้ำหนักไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันจะไม่ใช้ตัวโกงเลยทุกคน มาครับ พี่วิทย์จะโน้มตัวไป อึ๊บ ลากมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อ๊บ20นับเป็น1เซตครับอันนี้เดี๋ยวพี่วิทย์เล่นอยู่ประมาณ 5-6 เซตทุกคน ต้องบอกว่าท่านี้ว่าสำหรับเติมไหล่หลังแล้วก็หลังช่วงบนดีมาก มากๆเลยเอาไปเล่นกันดูครับ สวย ดี หลังตรงนี้ก็ทำงานหน่อยตรงนี้โดนเยอะๆเลย ดี ลองไปเล่นกันดูทุกคน บอกเลย ตึงเปี้ยเลยเล่นเดี๋ยวละ ลองดูพี่
ได้ไหลเลยแหละ
ไหล่กับ upper หลังไม่จะโดนช่วงนี้หลังไม่เข้าช่วงนี้ เนี่ยตรงนี้มันบีบตัวเห็นเลย
ผมเล่นเบามั้ง
มันเบาใช่มันไปเมื่อยที่ไหล่ก่อน พี่เก็บคางพี่พี่การแล้วลากสูงนิดนึง เงยตัวขึ้นหน่อยพี่เชิดอกเงยตัวขึ้นหน่อย อย่าเด้งตัวดิอย่าโน้มไปโน้มมาพี่นิ่งไว้ โอ้ยลากอย่าชนคางแล้ว จมตัวต่ำไป แต่ถ้าทำถูกอ่ะมันจะเข้าไหล่เต็มๆเลยรู้เลยว่าลองดูว่าเซตที่2บอกเลยว่าท่านี้เด็ดนะทุกคนเอาไปเล่นกันดู อันนี้หนักขึ้นเอาน้ำหนักเดิมดีกว่า ใช่พี่ต้องหาฟอร์มให้โดนก่อนเอาน้ำหนักน้อยๆวางเท้าสูงอย่างนี้ครับ ไม่อย่างเงี้ย วางเท้าสูงเมื่อกี้ของพี่การแกต่ำไปเลยแล้วแกโน้มอย่างนี้เลย
แล้วแกโยกตัวด้วย
โยกตัว มา 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20โอ้ยเนี่ยบอกเลยไหล่หลังโคตรล้าว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย น่ะตำแหน่งสวย ดีพี่ช้าๆพี่เอาหนีบเหมือนเล่นหลังอ่ะ หนีบ อย่านิ่งครับต้านมัน นั่นแหละ สวย ดี สวยเลย อย่ารู้เรื่อง อะไรอะ เจ็บอะไร โอ้ตะคิว <laughs> ชิบหายแล้วพี่นอนยืดก่อนนอนยืดก่อนเดี๋ยวทุกคนต่อกันอันนี้เป็นเซตท้ายๆเดี๋ยวพี่วิทย์จะเล่นตอนนี้เพื่อนๆบางคนก็ตะคริวขึ้นแล้วก็บางคนก็หมดแรงก็ไปนั่งพักกันแต่พี่วิทย์ไปกันต่อทุกคนทำเพื่อให้ FC ทุกคนได้เห็นครับว่าเล่นยังไงแล้วถึงจะเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่จะมาทำให้ดูว่าแขน ทำไมถึงใหญ่ง่ายทั้งที่พี่วิทย์เล่นน้อยแล้วทำไมมันถึงโตขนาดนี้ต้องบอกว่าพี่วิทย์เป็นสายธรรมชาติ 100% นะทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายอย่าเพิ่งใช้ยากันนะครับลองมาดูพี่วิทย์แล้วก็ลองเล่นตามพี่วิทย์ดูก่อน เมื่อมันสุดทางแล้วมันไม่ไหวจริงๆกล้ามเนื้อไม่พัฒนาจริงถ้าเกิดจะใช้ก็ไปหาคนที่เคยใช้มาก่อนที่เขาเก่งๆนะครับพยายามอย่าไปลองศึกษาเองนะ ตับไตพังไม่รู้ตัวนะทุกคนมาตามต่อ
10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20
อ๋อ ลองเล่นกันดูโดน แล้วก็สุดท้ายครับทุกคนจะเป็นท่าสุดท้ายของพี่วิทย์ในวันนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากที่พี่วิทย์เล่นไหล่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีในเรื่องของ พี่วิทย์จะมาเก็บ leg raise ก็คือเล่นท้องมาเก็บท่าท้องท่าหนึ่งแล้วก็เก็บแขนเล็กๆเบาๆท่าหนึ่งพี่วิทย์ใช้คำว่าเก็บเพราะว่าไม่ใช่วัน main ของพี่วิทย์นะพี่วิทย์ไม่ได้เล่นเต็มที่วันนี้แต่ว่าเป็นการเล่นเพื่อกระชับกล้ามเนื้อคงสภาพกล้ามเนื้อไว้นั่นเองทุกอย่างพี่วิทย์จะไม่ได้เล่นแค่วันเดียวจบเล่นขาก็มีเก็บ2วันเล่นอกมีเก็บวัน2วันเล่นหลังมีเก็บวัน2วันอะไรประมาณนี้โอเค อุปกรณ์ตัวนี้มันก็คือ side lateral นะแต่ว่าพี่วิทย์จะมาเอา incline มาเพื่อที่จะค้ำตัวไว้ไม่ให้ตัวมันโยกเพื่อที่จะจับได้ไม่โกงเนาะมาดูครับว่าตัวนี้เป็นไงเดี๋ยวพี่วิทย์จะ insert ดู ตัวนี้พี่วิทย์ก็จะเอามาปรับระดับก็มาปรับอย่างนี้ ทุกคน ปึ๊บ เห็นไหม ปรับระดับขึ้นมามุมนี้ครับแล้วก็ยันไว้หน่อยเดี๋ยวพี่วิทย์จะเอาตัวเข้าไปพิงไว้นี่ทุกคนลองไปเล่นกันดู นี่พี่วิทย์ใช้หนักแค่5 โลเองแต่ว่าจะเป็น high volume นะลองดูครับทุกคนเอนตัวพิงมา วาดศอกไปด้านหน้าเหมือนเรายืดอกนิดนึงนะเราวาดศอกไปด้านหน้านิดนึงลองดูครับลองเล่นกับพี่วิทย์ดูปึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอ้ย
5 โลจริงหรือเปล่า ลองเล่นกันดูครับทุกคนเพื่อหัวไหล่ที่สวยงาม เดี๋ยวไปกันต่ออีกสักประมาณ4หรือ5เซตครับทุกคนพี่วิทย์ก็จะลองเล่นแต่ว่าไม่ได้ถ่ายครบนะครับเดี๋ยวพี่วิทย์ขอถ่ายปิดและตรงนี้ก่อนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากมีบุคลิกภาพที่ดีมีรูปร่างที่ดีแล้วก็สุขภาพดีนะทุกคนก็มาเจอพี่วิทย์กันได้ที่ Home Fitness สาขาเมเจอร์นนท์ครับก็มาออกกำลังกายกันตั้งแต่อายุยังน้อยๆครับทุกคนก็จะเขาเรียกอะไรได้สุขภาพที่ดีไปใช้ในตอนที่อายุเยอะเป็นผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนาะหรือว่าชักชวนคุณพ่อแม่มาออกกำลังกายด้วยกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีคุณพ่อแม่ที่รุ่นราวคราวเดียวกับพี่วิทย์ก็ลองเอาตัวพี่วิทย์เนี่ยไปให้คุณพ่อแม่ดูให้เป็นแบบอย่างก็ได้ พี่วิทย์อายุประมาณเท่านี้แล้วสุขภาพพี่วิทย์โคตรฟิตเงี้ย คนอื่นก็สามารถทำตามพี่วิทย์ได้เช่นกันวันนี้ประมาณเท่านี้พี่วิทย์ก็มาแนะนำการบริหารกล้ามเนื้อไหล่พี่วิทย์1วันเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่วิทย์จะมาแนะนำท่าท้องท่าแขนท่าให้จบไปเลยทุกคนก็เอาไว้สำหรับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้เพื่อนๆหยิบจับเอาไปนำไปใช้กับตัวเองไปประยุกต์ใช้นะทุกคนวันนี้ประมาณเท่านี้ขอบคุณที่ตามรับชมคอนเทนต์ในฟิตเนสของพี่วิทย์วันนี้นะครับบ๊ายบายไปละขอบคุณสปอนเซอร์พี่วิทย์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอรอนเทคจะเป็นโททอลต่างๆใครสนใจที่จะต้องการสินค้าอะไรพวกนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างหรือว่าเครื่องออกกำลังกายก็ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวพี่วิทย์จะทิ้งไว้ให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูในเพจนะครับยังไงก็ช่วยกันอุดหนุนสินค้าดีๆของสปอนเซอร์พี่วิทย์ด้วยไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ